สวัสดีนะครับ สวัสดีมือสิบห้าค่ำครับมื้อนี้ ห่อข้าวสากนะครับ เป็นเดือนสิบนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาเยี่ยมนาครับ มาตัดหญ้าข้างในข้างนาครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ข้าวหอมนาคานะครับ เขาบ่ไว้ตัวแสงนะครับ อายุเก็บเกี่ยวกับร้อยสามสิบนะครับร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบมือนะครับ เป็นเขาต้นเตี้ยนะครับ ทนต่อโรคนะครับ นี่ครับ เห็ดทั้งหมด ประมาณหนึ่งไร่นะครับไปเห็ดแนวเขานาปังนะครับ แต่ว่าก็ขอแม่โจ้กับปนนะครับ เพราะว่า แปลงนี้เห็ดก็ขอแม่โจ้มาก่อนนะครับ ปนเดี๋ยวสิได้มาตัดเขาปนออกนะครับ นี่ครับ หอมนาคานะครับ นี่ครับ ใบทงสะอาดนะครับ ใบเขาสะอาดนะครับ ปราศจาก แมลงนะครับ นี่ครับ การแตกกอก็ถือว่า ใช้ได้นะครับครับ แตกกอ เป็นเขา กอ นะครับกอทรงวีนะครับ นี่ครับ เป็นกอทรงวีบ่กอแบะคือจังแม่โจนะครับ แม่โจนะกอแบะนะครับกอแบะออกนะครับนี่ครับ นี่เป็น หอมนาคานะครับ นี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับฉีดพ่นตะกิฟฟารินนะครับ สามรอบนะครับเหลือรอบที่สี่นะครับ รอบรับรวงนะครับ รับท้องไปแล้วนะครับใส่สูตรสามห้าสิบสามสิบเจ็ดนะครับ รับท้องไปละ ต่อไปก็รับรวงนะครับ นี่ครับ ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ ทั้งเบิดไรหนึ่งนะครับ เอาไว้เห็ดแนวน้าปัง ของเจ้าของต่อไปนะครับ นี่ครับ การแตกกอก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับเขาหอมนะคะ นี่ครับ แตกกอก็ โอเคนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับย้ำนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ฉีดพ่นไปทั้งเบิดนะครับ เบิดเงินไปประมาณ สิบสองไร่นะครับ จนแล้วจนเก็บเกี่ยวก็สิเบิดประมาณสามพันกว่าบาทนะครับ เท่านั้นนะครับ นี่ครับ เขาก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบสวยนะครับเห็นไหมครับ ใบงามนะครับ แตกกอดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ การแตกกอค่อนข้างที่สิถือว่า ใส่ได้นะครับนี่ครับ อันนี้กอบ่แบะนะครับ นี่ครับ เป็นกอ ทรง วีนะครับนี่ครับ หอมนาคานะครับ